พวกเราทุกคนเป็นลูกหลานชาว
สงขลา
<laughs> เรารักจังหวัด
สงขลา
และเราจะทำให้จังหวัดสงขลาดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำให้สงขลาเจริญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่เขามาช่วยเราที่หาดใหญ่สงขลา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็ต้องบอกว่าความทุกข์ของพี่น้องในช่วงที่วิกฤตน้ำท่วมที่ผ่านมานั้นนะครับมันหนักหนาสาหัสทุกคนเข้าใจ แล้วก็วันนี้ท่านนายกอบจ.สงขลา นะครับก็มาติดตามถามไถ่ เรื่องความเดือดร้อนอีกครั้งหนึ่งเท่าที่ได้นายกได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับ เขา เป็นยังไงบ้างครับณตอน
วันนี้นะก็ลงมาดูพื้นที่โคกสมานคุณนะครับเขต8หรือว่าบางคนก็เรียกเขต8แต่ว่าจริงๆเนี้ยมันอยู่ในบริเวณวัดโคกสมานคุณริมทางรถไฟ ก็มาดูว่าพี่น้องก็ยังหนึ่งนะก็ยังล้าง บ้านล้างข้าวของในบ้านกันอยู่ยังล้างยังข้าวของในบ้านก็แต่ว่าขยะในธรรมชาติเนี่ยคือขยะน้ำท่วมก็ 100% แล้วแต่เหลือขยะที่ พี่น้องเอาใส่ถุงดำออกมาวางไว้ หน้าบ้านเพื่อให้เทศบาลเขาเก็บไปตามรูทีนประจำวันนะ
ครับ
ทีนี้ดูแล้วพี่น้องแต่ละคนที่ผมเดินถามเดินพูด เขาก็ส่วนมากก็หมดเนื้อหมดตัวในเรื่องของใช้ในบ้านเนี่ยนะก็หมดเนื้อหมดตัว แต่ว่า ผมเองก็ได้ช่วยกับ พ่อค้าแม่ขาย ในเรื่องของเดี๋ยว อีกสักต้นเดือนมกราเนี่ยจะหา เตาแก๊สถังแก๊สมาให้พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนได้ เดินอาชีพต่อนะได้เดินอาชีพต่อแล้วก็รถเข็นเงี้ยจะให้ซึ่งตอนนี้เรากำลังสรุปจำนวนอยู่ว่าเท่าไหร่แต่เฉพาะแม่ค้า พ่อค้าที่ ขายของอยู่ในชุมชนนะ เพื่อจะได้ฟื้นอาชีพให้เขา
ครับ
แต่ในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็คิดว่า เราก็อาจจะ ทำเหมือนอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันเยอะมันปริมาณมันมากนะครับแต่ ก็จะคอยดู สิ่งที่ช่วยได้ก็คือหนึ่งการเดินทางก็เอารถตุกๆมาช่วยใน1เดือนแรกมกราเนี่ยนะเพราะว่าทุกบ้านเนี่ยส่วนมากก็ 90% น้ำท่วมรถลาเดินทางก็ลำบากก็เลยเอารถตุกๆเนี่ยมาช่วย
ครับ
เอารถตุกๆมาช่วยขึ้นฟรีจะไปโรงเรียนไปวัดไปโรงพยาบาลเนี่ยก็มีรถตุกให้อยู่นะครับ ก็คิดว่าในช่วงนี้ก็คอยให้สจ.ในพื้นที่มาดูแล้วผมก็มาดูด้วยตัวเองก็ เรื่องขยะก็น่าจะดีขึ้นเยอะก็เหลือขยะในครัวเรือน ที่จะออกมาแต่ว่าโดยสภาพทั่วไปแล้วเนี่ยวัน ในเขตนี้ท่วมมิดหลังคาถ้าเป็นบ้านชั้นเดียว แต่ถ้าเป็นบ้าน2ชั้นก็เกือบถึงชั้น2เนี่ยนะ หรือว่าบางบ้านก็ถึงชั้น2ถ้าระดับมันต่ำ
ส่วนการเยียวยาของภาครัฐก็คือคนละ 9,000
คือผมเดินถามหมดทุกหลังแล้ว 9,000 ก็ได้ 100% แล้วนะ
ก็ได้แล้ว
ถือว่าได้ 100% รัฐบาลช่วย 9,000 เนี้ย 100% แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวมาก็จะเป็นเรื่องของช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนที่ผมถามดูนะเขาก็คอยกันอยู่ น่าจะได้รับเงินเร็วๆนี้นะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของเงินกู้ต่างๆของเพื่อฟื้นอาชีพเงินกู้รายละ 100,000 เนี่ยนะครม.รัฐบาลอนุมัติแล้วก็เหลือกระบวนการขั้นตอนที่จะไปยื่นกู้ ของ คนทำธุรกิจคนทำค้าขายเพื่อฟื้นอาชีพนะ แล้วก็ปลอดดอกเบี้ย1ปีปลอดดอกต้น1ปีเนี่ยผมก็นั่งคิดต่อไปว่าตุลาพฤศจิกาธันวาปีหน้าเนี่ยเราจะทำยังไง ถ้าน้ำท่วมทำยังไงเสียหายน้อยที่สุดชาวบ้านเดือดร้อนน้อยที่สุดไอ้นี่คือ คำถามแล้วก็ คิดหาวิธีการ เพื่อจะไปเสนอ คุยกับท่านผู้ว่าเพื่อคุยกับ ปลัดมหาดไทยเพื่อคุยกับ ผู้มีอำนาจหรือเพื่อคุยกับนายก
เฝ้าระวังเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดหรือไม่เกิด
อาจจะไม่ใช่เพราะระวังอ่ะมันต้องระวังอย่างเดียวอย่าไปบอกว่าอาจจะไม่เกิดไม่ได้ ถ้าเกิดแล้วมันก็เสียหาย ถ้าเกิดเราเฝ้าระวังหรือเตรียมการให้ชัด เตรียมการแบบซ้อมให้แม่นทำ simulator ให้ดีว่าถ้าเกิดอย่างนี้ทำยังไงเกิดอย่างนี้ทำไงเกิดอย่างนี้ทำไง โรงพยาบาลที่ต้อง ให้บริการได้ 100% ทำยังไงต้องซีล โรงพยาบาลอย่าให้น้ำมีปัญหากับน้ำยังไงแล้วก็ เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของ เครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของ การ ประสานงาน วิทยุสื่อสารแบบ VHF มือถือนะต้องมีทุกชุมชนเนี่ยผมว่าต้องมีให้หลายเครื่อง ผู้นำชุมชนคณะกรรมการชุมชน
ครับ
ต้องมีและต้องมีลูกข่ายเครือข่ายให้ชัดวางแผนให้ชัด สถานที่พักพิงสำคัญ ต้องมีคุณภาพและต้องทำทันทีเลย5มุมเมือง4มุมเมืองต้องมีทันทีเลยและต้องมีการฝึกซ้อม กันอย่างจริงจังต้องเอามืออาชีพมาฝึกซ้อมเลย มาทำกันเหมือนทำ simulator การทำ simulator คือการทำเสมือนจริง
ถ้าน้ำมาเท่าเดิม ถ้าการเตรียมพร้อมขนาดนี้เราเอาอยู่
ผมว่าคำว่าเอาอยู่มันต้องเอาอยู่เรื่องน้ำไม่ท่วมเป็นไปไม่ได้ ยังไงถ้ามาน้ำมันก็ยังไงก็ท่วมเพราะระบบการระบายยังไม่ได้
อืม อืม
เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม แต่เอาอยู่ก็แค่เอาอยู่ว่าหนึ่ง
ปลอดภัย
คนไม่เสียชีวิต สอง เข้าของเสียหายน้อยที่สุดบ้านไม่พัง มีที่พักพิงเราก็มุ่งหวังตั้งใจ ที่จะมาทำอะไรที่อยู่ในใจเราอยู่ในหัวสมองเราอยู่ในความคิดเรา
เต็มที่
เราอยากจะเปลี่ยนสงขลาเรื่องอะไรบ้าง
เพราะนายกก็มองว่าทุกปัญหาคือความท้าทายที่เราอาสาเข้ามาเพื่อช่วยเขา
ทุกเรื่องอะท้าทายหมดอะทุกเรื่องท้าทายหมดเรื่องการระบายน้ำ
ใช่ไหมครับ
ก็ท้าทายว่าเอ้ยความคิดเราแนวคิดเรามโนภาพที่เกิดจากหัวสมองและประสบการณ์ที่เราผ่านมาเนี่ยควรทำยังไง
ใช่ไหม
แต่ว่าเราเสนอไปแล้วเราพูดไปแล้วเขาจะทำไม่ทำ หรือเขาจะมอบหมายเราทำหรือไม่นั่นก็อีกเรื่องแต่ถ้าเขามอบหมายเราทำเนี่ย เราคิดว่าเราทำได้นะ
ครับ นี่คือการเตรียมพร้อมนะครับกับปีต่อไปที่นายกอบจ.ได้ตั้งใจไว้ โดยจะทำร่วมกับทุกภาคส่วน แต่ว่าจะต้องทำนะครับไม่ใช่เตรียมอย่างเดียวแล้วก็ทำอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้ภาพเหล่านี้มันเกิดขึ้นอีกเนาะ
ใช่
ก็หวังกันอย่างนั้น
คือฝนตกเนี่ยเราไม่รู้มันตกเท่าไหร่มันท่วมมาเราไม่รู้หรอก นะครับแต่ว่ามาแล้วทำไงให้มันไปเร็ว สอง มันท่วมแล้วทำไงให้คนเดือดร้อนน้อยที่สุดให้คน เสียชีวิตเป็นศูนย์ให้คนมีที่หลับที่นอน 100% ให้ บ้านเรือนเข้าของรถยนต์เสียหายน้อยไม่มีเลย
ครับ
อันนี้คือเป้าถูกไหม
ครับมีคนพูดถึงขั้นว่าให้ระเบิดถนนทิ้งที่ขวางน้ำ
ไม่รู้นะผมตั้งแต่ผมอยู่กรมชลมา34 ปี ผมว่าถนนลพบุรีราเมศไม่ใช่คำตอบ ในการที่ไประเบิดและระเบิดแล้วน้ำไปทางไหน คือน้ำในหาดใหญ่มันมีที่ไปอยู่แล้ว คลองร1คลองอุตภเปาคลองร3ร4ร5เพียงทำยังไงให้มันไปให้เร็ว ถามว่าคลองอุตภเปาเนี่ยกี่ปีแล้วที่ยังไม่ได้ขุดลอก โดยมาตรฐานคลองลึก4 เมตร ผมว่าไม่น้อยกว่า30 ปีที่ยังไม่ได้ขุด เมื่อตอนน้ำท่วม วันที่25 26 27นั้น พูดเรื่องทุกคนดิ้นรนหมด ทุกคนแบบกระตือรือร้นหมดต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนั้น วันนี้น้ำแล้งแล้วแดดออกแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
<laughs> เลือนไป
เพราะมันมีปัจจัยหลายอย่างหนึ่งนี่ตอนนี้รัฐบาลก็ไม่มี
ครับ หวังว่านะครับภาพต่างๆเหล่านี้ภาพที่ไม่ดีทั้งหลายแหล่ ปีหน้าไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกัน ก็ท่ามกลางความระทมทุกข์นะครับของลูกๆหลานๆ พี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้ทางอบจ.ก็สร้างความสุขเล็กๆให้กับน้องๆหนูๆนะ ตอนน้ำท่วมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในค่ายทหารครับ
เมืองค่ายทหาร
ซอย14ครับ
เดือดร้อนไหม
ไม่ครับ
ไม่เดือดร้อนเพราะว่าหนีน้ำไปได้แต่บ้านท่วมไหม
ตัวครับ
บ้านท่วมนะ แล้ววันนี้นะครับเราได้ของขวัญ เล็กๆของขวัญเล็กๆนี่คือลูกบอล เป็นไงบ้าง
ดีใจครับ
นะอีกหน่อยนะครับถ้าหนูเดือดร้อนเนี่ยหนูก็ต้องช่วยคนอื่นต่อไปถูกต้องไหม
ครับ
วันนี้หนูเดือดร้อนเขาก็มาช่วยหนูให้มีความสุขนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เป็น เรื่องดีเนาะ
ครับ
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
<laughs> ลุงก็หวังว่าหนูทุกคนนะครับ จะเป็นเด็กดีต่อไปบางคนอาจจะเป็นนักกีฬาต่อไปได้ก็ได้นะให้ความทุกข์ตรงนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะแล้วเริ่มกันใหม่ ท่านนายกอบจ.สงขลา ก็มอบความสุขเล็กๆให้เป็นเครื่องออกกำลังกายนั่นก็คือฟุตบอล นะครับ เด็กๆทุกคนเมื่อกี้สัมภาษณ์ไปแล้วก็ชอบใจไหมครับเด็กๆ <laughs> ถ้าผู้ใหญ่เขาใส่ใจเราดีใจไหมครับ ดีใจครับ เนี่ยหนูจำไว้นะครับถ้าหนูได้สิ่งดีๆต่อไปหนูก็ไปถ่ายทอดให้กับคนหลังๆต่อไปทำได้ไหมครับ <laughs> ต้องถามนายกนะครับว่า สิ่งดีงามต่างๆเหล่านี้นะฮะ เราพยายามที่จะ มอบให้เขาเพื่อเป็นภาพจำต่อไปเมื่อเขามีอายุขึ้นไป
ใช่ครับก็ผมก็เคยเป็นเด็กมาก่อนนะครับเราก็สมัยเด็กๆเราก็ชอบเล่นฟุตบอลนะครับ ในอดีตนี้ผมเคยบอกพี่น้องประชาชนคนสงขลาว่า ผม อยากเล่นบอลเนี่ยผมไม่มีลูกฟุตบอล ผมก็เลยไปเอากระเพาะหมู แล้วมาเป่าลมขึ้นแล้วก็ได้เตะกันในหมู่บ้านนะครับก็ในตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมอายุสัก 6-7 ขวบนะครับแล้วผมยัง เตะลูกบอลด้วยกระเพาะหมู ที่เติมลมเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็มาเดินอยู่ในพื้นที่ชุมชนนี้หลายวันแล้วครับเป็นเดือนแล้วครับผมไปมาขับรถบ้างนั่งรถบ้างเดินบ้างก็นึกถึงความหลัง ในอดีตว่าเราเห็นเด็กๆที่เดินเล่นอยู่เนี่ยถ้าเขาได้ลูกฟุตบอลทั้งลูกนะครับเสาร์อาทิตย์หรือตอนเย็นเขาน่าจะได้ เอาไปเล่นในวัดหรือในที่โรงเรียนเขาหรือในชุมชนเขาเนี่ยก็เลยวันนี้ก็เลยพาลูกบอลมาให้2ลูก ก็คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบและเป็นความสุขของเด็กๆนะครับแล้วก็ใกล้จะถึงวันเด็กด้วยนะครับก็เด็กๆก็ได้มีความสุข ในการ เล่นตามชุมชนตามบ้านครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับลูกไปเล่นกันนะ
ต้องถามหนูว่ามโนรานะ มันซึมเข้าสายเลือดหนูได้อย่างไร
ตอนแรกนะคะหนูได้ดูพี่ๆเขาซ้อมรำมโนราค่ะ แล้วก็ หนูได้ดูเขานะคะ แล้วก็เขา รำได้อย่าง งามสวยงามมากเลยค่ะ หนูชอบมากเลยค่ะ แล้วก็หนูก็เลย เข้าสมัครรำและหนูก็รำเป็นแบบนี้ค่ะ
ต้องถามว่ายากไหมครับรำอย่างอ่อนช้อยตามจังหวะดนตรี
ยากค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีความจิตใจรักในการรำแล้วก็เราก็จะเป็นค่ะ
แล้วหนูคิดไหมว่าสิ่งที่หนูได้สืบสานรักษาแล้วต่อยอดจาก รุ่นพี่ๆมาเนี่ยนะมันช่วยส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องชาวสงขลาพี่น้องชาวปากใต้ได้
หนูคิดว่าการรำนะคะ ช่วยในการแสดงของภาคใต้ให้อยู่จุดสูงขึ้นค่ะ แล้วก็มโนรามรดกโลกค่ะ
เนาะ หนูจะนำสิ่งนี้ให้เป็นมรดกโลกสมคำขวัญที่ว่าไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คติประจำใจของ น้องๆที่มารำมโนราคืออะไรฮะที่เรายึดถือ
ชอบการรำมโนรามากค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนไปสูงสุดค่ะ
เนาะ ทราบไหมว่าโรงเรียนที่หนูเรียนเนี่ยมีรุ่นพี่เป็นนายกอบจ.ทราบไหม
หนูไม่ทราบค่ะ
เหรอ แย่วันนี้ท่านมาชมนะนั่นเป็นรุ่นพี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ทักทายท่านหน่อยเพราะท่านก็ขึ้นไปแบบนั้นละนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เจริญรอยตาม
ชื่อเด็กหญิงณดาทองรักค่ะ
นาราทองรักเนาะ เรียนอยู่ป
อยู่ประถมป.5 ค่ะ
.5 โรงเรียน
แจ้งวิทยาค่ะ
ครับ แจ้งวิทยาแจ้งเกิดแจ้งทุกสิ่งทุกอย่างให้ประจักษ์ว่ามโนรา เป็นศิลปะเป็นวัฒนธรรม ประจำถิ่นของพี่น้องในภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลา และมโนราของเราไม่ใช่พื้นถิ่นอีกต่อไป มโนราของเราจะไปนู่นบนสวรรค์ ชั้นฟ้าให้ทั่วโลกรู้จักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> บอกอย่างนี้ครับว่าเพชรอยู่ที่ไหนย่อมเป็นเพชรก็คือมีความแกร่งมีความแข็งอยู่ในตัว เช่นกันครับศิลปะวัฒนธรรม ที่แกร่งและแข็งซึมซาบซึม อยู่ในเลือดของพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลาก็คือวัฒนธรรมการแสดงการรำมโนรา วันนี้คนอาจจะลืมเลือนแต่ว่า ท่าน นายกอบจ.สงขลากำลังจะรื้อฟื้นตรงนี้นะฮะ ให้ไปอยู่ในสายตาของคนไทยทั้งประเทศและในสายตาของคนทั้งโลกที่เข้ามาเยี่ยมเยือนหาดใหญ่ที่เข้ามาเยี่ยมเยือนเมืองสงขลา พร้อมๆกับถือว่าเป็นการร่วมกันฟื้นฟูต้องเรียนถามท่านนายกว่าเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะทำตรงนี้ขึ้นมาให้คนมีอาชีพมีรายได้มีงานทำ
อบจ.สงขลานะครับซึ่งณวันนี้ผมเป็นนายกอบจ.สงขลาอยู่นะครับ พอเกิดภาวะวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่นะครับ ทุกคนก็ เข้าใจว่าต้องฟื้นนะครับ แต่ฟื้นเมืองเสร็จ ฟื้นสภาพจิตใจแล้วสุดท้ายก็ต้องมาฟื้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
ครับ
เศรษฐกิจของประเทศไทยโดยเฉพาะเศรษฐกิจของสงขลาเนี่ย ถ้าจะฟื้น อย่างเร่งรัดเร่งด่วนก็ต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับทีนี้สงขลาเรานะครับ สิ่งที่พี่คำรณเคยพูดกับผมว่า ถ้าจะพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย ต้องนึกถึงอะไร จริงๆสงขลามันมีเยอะครับแหล่งท่องเที่ยวน้ำตก ด่านนอก ทะเลสาบ ทะเลอ่าวไทย นางเงือก แหลมสมิลาเนี่ยนี่ว่าแต่สิ่งที่มันอยู่ในความทรงจำผมและสิ่งที่ผมฝังใจก็คือ ผมอยากจะบอกพี่น้องคนสงขลาว่า สะพานป่าเปรมสะพานเปรมติลสุรานนท์ ซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 226 ณ วันนี้ผมจะสืบสานปณิธานป่าผมจะต่อยอดนะครับ เรื่องของสะพานป่าแล้วก็ผมอยากให้คนทั้งประเทศและคนทั้งโลกรู้จักสะพานป่า เพื่อจะเอาสะพานป่ามา เป็นตัวส่งเสริมการท่องเที่ยวและดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศแล้วก็พี่น้องคนไทยนะ มาดูสะพานป่าและมาดูการต่อยอด สะพานป่าขึ้นมา ผมคิดว่าภายใน3 ปีนี้ 3-4 ปีนี้ผมจะต่อยอดสะพานป่าให้คนได้ รู้จัก แล้วคนอยากมาเที่ยวนะครับที่สะพานป่า สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องก็คือคู่กับสะพานป่านะครับคนสงขลาอยู่กับศิลปวัฒนธรรมที่ ไม่มีวันตายนะครับก็คือไม่มีวันที่จะทุกคนจะลืมก็คือมโนรานะครับถ้านึกถึง การแสดงที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ยั่งยืนและเก่าแก่ที่สุดก็คือเรื่องของมโนรานะครับผมเอง ก็ซึมซับตรงนี้มานานตั้งแต่ผมเด็กนะครับแล้วก็วันนี้สถาบันที่ผมเคยเรียนตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 นะครับ ผลิตฝึกฝนเรื่องมโนราโดยเฉพาะมโนราตัวอ่อนที่พี่น้องได้ชมไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นศิลปะที่หาดูได้ยากมากนะครับ และในอนาคตนะครับผมก็จะส่งเสริมให้สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมต่างๆเอามโนรา ไปเป็นตัว บอกกล่าวถึงความเก่าแก่ของวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงามนะครับแล้วก็สืบทอดกันมามโนราเนี่ยสร้างรายได้มโนราสร้างความบันเทิงมโนราสร้างตำนานมโนราบอกเรื่องราวทุกเรื่องราวในชีวิตความเป็นคนภาคใต้เป็นคนลุ่มทะเลสาบและเป็นคนสงขลาเพราะงั้นเรื่องประเพณีวัฒนธรรมที่อยากจะบอกพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวโลกก็คือความยั่งยืนและความเก่าแก่และความ เป็น วัฒนธรรมที่ทุกคนต้องมาดูนะครับเพราะงั้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมคิดว่า มโนรา จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับการท่องเที่ยว ของจังหวัดสงขลาครับ
ครับเพราะฉะนั้นคำว่ามโน รา มโนราเรามโนราโลก อยู่ไม่ไกลแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราร่วมมือกันทำ นะเราจะทำเป็นไปได้เดี๋ยวนี้ต่างชาติเข้ามาเยอะให้เขาไม่ได้มีโอกาสได้เห็นได้สัมผัสได้ดูผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริง
ครับ
เนาะ มโนราคือ
ชีวิตจิตใจของคนสงขลา
ชีวิตจิตใจของคนสงขลา มโนราเรามโนราโลก
อยู่ไม่ไกลแล้ว
<laughs> ไม่ไกลเกินเอื้อมทั่วโลกต้องรู้จัก
มโนรา
<laughs> โดยเฉพาะแรงขับเคลื่อนแรงผลักดันมโนราอยู่ที่คนนี้ <laughs> ทำได้นะครับทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง